We make the strings.
Louder.
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม NBK1994 นะฮะ หลังจากห่างหายกันไปนานอีกเช่นเคย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็เป็นเจ้า GTA Zombie ใครที่ชอบเล่นเกมแนวซอมบี้นะฮะ ก็เอาตัวนี้ไปทดลองเล่นกัน หลายๆคนก็คงจะจำได้นะ ผมเคยปล่อยเจ้าเกม GTA Zombie ตัวนี้ไปแล้ว1เวอร์ชันนะ ตอนแรกๆเลย ตัวนี้เป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมา ปรับปรุงให้มันดีขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวเกม ตัวนี้จะไม่มี story นะ ไม่มีเนื้อเรื่องให้เราเล่น แต่จะเป็นโหมด Survival อย่างเดียว เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ขนาดนะอยู่ที่3กิกได้ ทำไมขนาดเยอะจัง เพราะว่าผมทำให้เอามาแบบให้ได้เล่นทุก GPU นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Adreno Mali หรือ Power Vr นะ ตัวนี้ง่ายๆเลย ดาวน์โหลดไปแล้วติดตั้ง APK แล้วแตกไฟล์นะฮะ แตกไฟล์แล้วก็เข้าเล่นเกมตามปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ซอมบี้เยอะมาก เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆนะ ในเกมก็จะเหมือน Dead 4 Dead นั่นแหละ ที่มันจะมีเจ้าตัวใหญ่ๆเหมือนเดิม แล้วก็ผีร้องไห้อีกหนึ่งตัวนะ เจ้าสองตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะ เราต้องระวังหน่อย ถ้าเจอแล้ว ไม่อยู่จุดที่ปลอดภัยตายนะ คือครั้งเดียวตายเลย โอเค เดี๋ยวเราเจอรถใหม่แล้ว ส่วนการเอาชีวิตรอดนะ ก็จะมีรถที่เราสามารถขับได้ก็จะเป็นรถที่เปิดประตูนะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเปิดประตูไว้ข้างหนึ่งคือนั่นแหละขับได้แน่นอน แล้วในตัวนี้ก็จะมีพวกเนี่ย NPC นะ ก็จะมีทั้งคนดีและคนชั่วเหมือนเดิมเลย บางคนเขาก็จะช่วยเราถ้าเจอเราแล้วเขาก็จะตามเรานะ แต่อีกบางกลุ่มก็เจอเราแล้วก็จะทำการปะทะยิงกันเลย แต่ก่อนนี่มันจะมีปัญหาที่ว่าเราไม่สามารถยิงพวกที่เป็น NPC ได้นะ คือมันไม่สามารถเล็งเป้าได้ ตัวนี้ ได้ปรับ ใหม่แล้วในการ ยิงนะ ก็จะเป็นการเล็งแล้วค่อยกดยิง เนี่ย ไปเรื่อยๆก่อนเราตอนนี้ ใครที่ชอบเกมแนวซอมบี้ก็ลองไปเล่นดูสนุกดีนะฮะ กราฟิก ก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อย นะ ตอนนี้เรามาสนามบินนะฮะ เราต้องออกจาก โลกใบนี้ก่อน จะมีเครื่องบินไหมในนี้นะ ไป มีไหม โอเค นี่ ตอนนี้เราเจอเครื่องบินแล้วนะทุกคน ไหน จัดมา มาดิ ภาพเข้าให้ นี่นะ การยิงก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เรากด เล็งก่อน แล้วค่อยสามารถกดยิงได้นะ มันก็จะดีกว่าแต่เดิมนะ แต่ก่อนนี่เล็งเป้าพวก NPC ตัวอื่นไม่ได้ แต่ข้อเสียมันก็คือเราจะยิงช้ากว่าเดิม สำหรับพวกซอมบี้นะ ไม่ไหวแล้วเราต้องหนีก่อนนะ นี่ขึ้นเครื่องเลย ตอนนี้ซอมบี้ลุม เพื่อนเรานะฮะ NPC ที่มากับเรา น่าจะเป็นตำรวจด้วย มาครับมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูสิเขาจะทันไหม ได้ไหมครับ ฮะ ได้ละ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เครื่อง โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราขึ้นเครื่องได้ละ ไปกัน ก็ ส่วนการอัปเกรดอันอื่นนะ ที่ผมลองเล่นดูนะ มันก็จะมีร้าน อาหาร แล้วก็พวกร้านปืน อันนี้เราก็ลองเข้าไปดูกันนะ หรือเผื่อมันมีอะไรแปลกๆ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นจนแบบ นานๆมากนะ แค่ทดสอบเข้ามาเล่นแค่นั้นเอง เวลาเล่นผมแนะนำให้ปิดเน็ตละกัน ช่วงที่ผมเล่นแล้วเปิดอินเทอร์เน็ตไว้รู้สึกว่ามันจะ หลุดนะ ชอบหลุด ตรงนี้พื้นที่อะไรเนี่ย ตรงเมื่อกี้น่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยไหมทุกคน จุดสีเหลืองๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ วิทยุก็ประกาศอะไรจังก็ไม่รู้ ไปเรื่อยๆครับ นี่พื้นที่สีเหลือง เป็นค่ายทหารนะค่ายทหาร อุ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงครับทุกคนเฮ้ยเครื่อง โอ้โหตายเลยยังไม่ได้รู้เลยว่าเป็นจุดอะไรกันแน่ เดี๋ยวทุกคนก็ลองไปดูเอานะฮะ โอเคสมมุติเราตายแล้วใช่ไหมครับ การเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่ง ก็ง่ายๆนะ กดกลับมาหนึ่งครั้ง แล้วก็มานี่ New Game ใหม่เหมือนเดิมเลย นี่ก็กดถูกหนึ่งครั้ง เกมก็จะทำการเริ่มใหม่แล้วแรนดอมตัวละครขึ้นมานะฮะ ก็จะได้เป็นใครคนหนึ่งในตัวละคร GTA San นะ จะโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละจะได้ใครก็ไม่รู้จะได้ปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะบนนี้มีซอมบี้ด้วยมานี่นี่ อุ้ยอุ้ยติดเชื้อไหมถ้าเดินแปลกๆ <laughs> เนี่ยมาดูในส่วนของ กระเป๋า อันแรกน่าจะเป็นอาหารนะผมว่า มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกภาษาอะไรทุกคนบอกผมด้วยนะ อันแรกอ่ะเป็นอาหาร อันที่สองนี้ไม่แน่ใจละไม่รู้แหละเห็นก้มลงไปเฉยๆอันที่สามไม่รู้นะอันที่สี่ อะไรอะนมไหมขาวๆ อุ้ยไม่ใช่นมแล้วผมว่า เฮ้ย ภาพมันสายอะ แล้วเหมือนหลอดเลือดเราจะแบบ กระพริบด้วยนะ ยังไง โดดลงไปสิ อ้าวไม่เป็นไรอ้าวมีคนยิงเราด้วยครับ ยิงผมเหรอ เดดพูลรู้จักไหมอ้าวยิงไม่เข้า เย็ดโดไงล่ะ เรียบร้อยครับทุกคน หรือว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มที่แบบชูพละกำลังอะไรแบบนี้ป่ะ กินแล้ว แข็งแรงเหมือนเดดพูล <laughs> ยิงไม่ตายอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะ สังเกตเมื่อกี้เขายิงเราไม่เห็นเป็นไรเลย สายแล้วสายแล้ว ถ้าใครไปเจอพวกบอสนะฮะก็ลองกินแล้วก็สู้กับมันดูนะว่าจะเป็นยังไง น่าจะไฟกันได้ ไหมหรือว่า จะตายเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะลองไปลองเล่นกันดู ไงนะ ลูกกระสุนหมดแล้ว นี่ฟันเข้าให้ ตอนนี้มันโดดลงมาจากตึกนะทุกคน เวลานับถอยหลังใกล้หมดแล้ว นี่ไง ดูซิหมดแล้วจะเป็นยังไง กลับมาโหมดปกติ น่าจะฟันแทงเข้าแล้วนะผมอะ ไอคนนี้มาจากไหน มาเจอ NPC ตำรวจด้วยนะ ก็จะประมาณนี้แหละกันนะ ใครที่อยากเล่น อยากเปลี่ยนแนว อยาก เล่นแนว Survival เอาชีวิตรอดหรือซอมบี้ก็ลองไปเล่นกันนะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มาแนะนำอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ ก็ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วสนุกไหมหรือยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรบ๊ายบายและอย่าลืมติดตามผมด้วยนะฮะ